สวัสดีครับพบกับช่อง TDEDCLUB เช่นเคยวันนี้จะพาทางรายการวิเคราะห์บอลยูโรปาลีกคู่ระหว่าง เอเอส โรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตเลกคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่าง เอเอส โรม่าเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งควบลูกขาวจะลงสนามที่เวลาตี 3ตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ยูโรปาลีก เอเอส โรม่าจะเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกต้อนรับการเยือนของทีมไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตโดยเจ้าบ้าน เอเอส โรม่าพบกับความพ่ายแพ้1-0ในการเยือนล่าสุดที่พบกับ AC อันคาซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่ทำให้สถานการณ์ของพวกเขาซับซ้อนขึ้นในเกมนี้ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ในเกมล่าสุดต้องพยายามอย่างหนักในเกมถัดไปเพื่อรักษาความหวังในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทางฝั่งไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเอาชนะเฟเรนวารอซี่2-0เป็นชัยชนะที่เสริมด้วยความมั่นใจให้กับทีมอย่างมากและทำให้พวกเขายังคงไม่แพ้ใครใน 5 เกมล่าสุดในทุกรายการดูแล้วเกมนี้ฟอร์มที่แข็งแกร่งมากกว่าในรายการนี้สำหรับไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตทำให้พวกเขาอยู่ในสถานะที่ดีในการเข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้วแต่สถานการณ์ยังบีบให้เอเอส โรม่าต้องชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบดังนั้นจะมีลุ้นเฮได้มากกว่าเกมนี้เทจะไปบอลต่อเกมนี้เห็นโค้ชเชียร์เอเอส โรม่าเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนหนุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ